สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเราวง Celebrity Owls ครับผม
Celebrity Owls ครับ
ผมมือกลองครับผมแล้วนี่ก็เตอร์มือกีตาร์นะครับ
อ่ามือกีตาร์นะครับ
วันนี้เรามาสองคนครับ
ครับ จริงๆมีมือเบสอีกคนหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ร้องนำ
อ่า ใช่
ครับผม รู้สึกดีนะครับ ก็เหมือนเราอยู่มาตั้งแต่แบบแรก ๆ เลย ครั้งแรกครั้งสองอาจจะไม่ได้ไปนะครับผม แต่แบบเหมือนเราเราเข้าไปดูงานครั้งที่สี่มา แล้วเรายืนคุยกันแบบงานนี้แบบสักวันหนึ่งอ่ะเราต้องขึ้นเวทีนี้ให้ได้นะ เหมือนเป็นความใฝ่ฝันอ่ะ
ใช่
แล้วก็แบบแล้วปีนี้เราก็ได้ขึ้นอีกครั้งครับผม
แล้วก็ตอนแรกเราก็มีความรู้สึกว่า
เหมือนมันแบบเฉพาะกลุ่มใช่ไหมเออ
เราเล่นอย่างนี้มันจะ อ่า ใช่เฉพาะกลุ่มด้วยเราเล่นอย่างนี้จะจะมีใครแบบว่ามาสนับสนุนเรา
คนฟังมันก็น้อย อืม
เอ่อ หาที่ให้เราเล่นอะไรอย่างนี้ไหมนะฮะก็
ก็ที่นี่แหละ มาเล่นปุ๊บแล้วก็มีแบบคนมาชอบมาฟัง
ใช่ อืม
อย่างปีที่แล้วนะเล่นแล้วก็มีแบบฝรั่งมาชอบ
อืมใช่
ติดต่อให้แบบไปอัดเพลงอะไรเงี้ยก็แบบ
ใช่ใช่เราเราก็ได้อ่า
ก็เพราะโควิดแหละนะ
เราก็ได้มีประสบการณ์อะไรต่อๆไปอีกนะฮะ จาก จากโคตรอินดี้เลยที่ ที่เป็นจุดเริ่มให้เรานะครับ อืม
ก็ครั้งนี้ก็คงไม่เลื่อนแล้วนะ
ใช่ ก็คงไม่เลื่อน
สุดๆแล้ว
อืม ใช่ เพราะว่าที่มันเลื่อนก็เพราะว่า มัน มันเป็นเรื่องจำเป็นจริงๆอะเนาะ
ปัญหานะน้ำท่วม
เออ ใช่
คือไม่ได้อยากเลื่อนหรอก ก็อยากจัดให้แบบมาสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็
อ่า Celebrity Owls มี มี มีซิงเกิล
ใช่
อยู่กี่ซิงเกิลนะ
ตอนนี้ประมาณ ห้า ซิงเกิลแล้วครับผมก็
อ่าฮะ ไปฟังอยู่ใน
ฟังได้ใน YouTube youtube dot com slash celebrity owl นะครับผม
ครับ
แล้วก็ Facebook ก็มี facebook dot com slash celebrity owl ครับผม
แฟนยังน้อยอยู่นะฮะ
ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ทำเพลงออกมา อยากฟังก็ฟังครับผม ก็เราแบบกลั่นออกมาเต็มที่นะ ทำได้แค่นี้แล้วนะ
ใช่
ก็ ยี่สิบเอ็ด มกรานี้นะครับ ก็ใครว่างก็มาสนุกกันครับ
ครับ
มาปลดปล่อยกัน หลังจากอัดอั้นกันมานานนะ
ฮะ
คือแบบเรียกพูดได้เต็มคำว่าเป็น festival
ใช่
วงดังแบบไม่ต้องเยอะแยะ เป็นวงหน้าใหม่เนี่ยแหละ
อ่า แล้วก็
festival ของจริง
การันตีด้วย
ขอวันหนึ่งแล้วกัน เหล้าเบียร์
ครับ
บุหรี่ก็งดไปวันหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่ตายหรอกครับนะ
ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็น
ใช่
อ่าฮะ
รายได้ส่วนหนึ่งนะครับ จากบัตร หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ก็มอบให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับผม เรายังเป็นแบบส่วนน้อยนะ ที่ลำบาก ยังมีคนที่ลำบากกว่าเราอีกนะครับผม
ใช่ใช่
ก็เจอกันครับ ยี่สิบเอ็ด มกรานี้ครับผม เจอกันครับ สวัสดีครับ
มองออกไป